พระไตรปิฎกร่วมสมัย ฉบับไตรภาค พระมหาอุเทนปัญญาปริทัต หนึ่งจุดสี่ เรื่อง เมตตา ปัจจุบันนี้บ้านเมืองเราถึงความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไฟฟ้า ส่องแสงสว่างไสวไปทั่วทุกหัวมุมเมือง ทั้งเครื่องอำนวยความสะดวก โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็นก็มีอยู่มากมาย แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า แม้ไฟฟ้าจะส่องแสงสว่าง แต่ดวงตาของคนมองเห็นแสงไฟฟ้ากลับมืดบอด แม้ตู้เย็นจะทำให้น้ำเย็น แต่จิตใจของคนดื่มน้ำเย็นกลับรุ่มร้อน เพราะเหตุใด เพราะจิตใจของคนปัจจุบันขาดเมตตา จิตเหมือนปลาเมตตาเหมือนน้ำ ปลาขาดน้ำก็ต้องตาย จิตขาดเมตตาก็หาความชุ่มชื่นมิได้ เมตตาเปรียบเหมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงจิตใจให้ชุ่มเย็น เมตตาธรรมควรประจำใจ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมเรื่องการแผ่เมตตาให้หมอชีวกฟังว่า ชีวก ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อาศัยบ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ เธอมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดทั่วทุกหมู่เหล่าในทุกที่ทุกสถาน ด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ กว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ คหบดีหรือบุตรคหบดีเข้าไปหาเธอ นิมนต์ด้วยภัตตาหารเพื่อฉันในวันรุ่งขึ้น เมื่อเธอต้องการจึงรับกิจนิมนต์ ครั้นร่วงราตรีนั้นไปในเวลาเช้า เธอนุ่งสบงทรงจีวร ถือบาตรเข้าไปยังที่อยู่ของคหบดีหรือบุตรคหบดีนั้น นั่งบนอาสนะที่จัดปูไว้ คหบดีหรือบุตรคหบดียกถวายเธอด้วยบิณฑบาตอันประณีต เธอไม่คิดว่าดีจริง คหบดีหรือบุตรคหบดี นี้ยกถวายเราด้วยบิณฑบาตอันประณีต ทั้งไม่คิดว่าทำอย่างไรหนอ คหบดีหรือบุตรคหบดีจึงจะยกถวายเราด้วยบิณฑบาตอันประณีตเช่นนี้ตลอดไป เธอไม่กำหนัด ไม่ยินดี ไม่รีบฉันบิณฑบาตนั้น มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเครื่องสลัดออกจากทุกข์ ฉันอยู่ ชีวก เธอเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ภิกษุนั้นย่อมคิดเบียดเบียนตน เบียดเบียนคนอื่น หรือเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้างหรือไม่ ไม่ พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุนั้นชื่อว่าฉันอาหารอันไม่มีโทษเลย ใช่หรือไม่ ใช่ พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พรหมมีปกติอยู่ด้วยเมตตา คำกล่าวที่ได้ยินมานี้ ข้าพระองค์เห็นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นพยานบุคคลได้ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าเองก็ทรงมีปกติอยู่ด้วยเมตตา ชีวก บุคคลพึงมีความพยาบาทเพราะราคะ โทสะ โมหะใด เราตถาคตละราคะ โทสะ โมหะนั้นได้แล้ว ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาล ที่ถูกตัดเหลือแต่พื้นที่ เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ชีวก ถ้าเธอกล่าวหมายถึงการละราคะ โทสะ โมหะนี้เราก็เห็นด้วย พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้ากล่าวหมายถึงการละราคะ โทสะ โมหะนี้แล พระพุทธเจ้าข้า ความจริงตามธรรมชาติ สัจธรรม คือสภาพที่เป็นอยู่เช่นนั้น ตถตา ไม่ผันแปร อวิปริตา ไปตามตัวบุคคล และไม่เคยประนีประนอมต่อมวลมนุษย์ มนุษย์จะขอผ่อนผันกับความจริงไม่ได้ เพราะความจริงคือความจริง ไม่ขึ้นตรงต่อมนุษย์ มนุษย์เป็นไปได้อย่างมากคือ พยานยืนยันตามความเป็นจริง การยอมรับความจริงจึงเกิดผลดีต่อมนุษย์ เมื่อมนุษย์มาอยู่กับความจริง ต้องสัมพันธ์ด้วยปัญญาทั้งนี้ เพื่อให้รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัสสนะนั่นเอง แต่การอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต้องสัมพันธ์ด้วยเมตตา เพราะมนุษย์สามารถโอนอ่อนผ่อนผัน หรือประนีประนอมกันได้ ให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธกันได้ หากมนุษย์ไม่ยอมสัมพันธ์ด้วยเมตตา ก็เกิดการเบียดเบียนบีทาประหัตประหารเข่นฆ่ากัน ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่เพียงแต่เมตตาจะก่อให้เกิดความการุณจุนเจือเกื้อหนุน หรือพอยินดีมุทิตาจิตเท่านั้น หากแต่ก่อให้เกิดการปล่อยวาง ไม่ยึดหน่วงเหนี่ยวไว้อีกด้วย จิตที่มีเมตตาบริสุทธิ์ ปราศจากราคะ ย่อมไม่เกิดความกำหนัดกลัดกลุ้ม หรือยินดีติดอกติดใจ หรือไม่กำหนัดยินดีติดอกติดใจ ก็ไม่มีอะไรให้ยึดถือ เมตตาจึงออกจากธรรมะ เป็นธรรมะออกจากธรรมะ เป็นธรรมะตลอดสาย จนกระทั่งออกจากทุกข์ไปในที่สุด